โอ้ตอนนี้ท่านผู้ชมครับดรชายครอบครัวตัวรอ โหนี่คืออะไร กุ้งเนื้อ โอ้ยปลาว้าว
อากากาปากกาปู
ปูที่ไหนกุ้ง <laughs> แต่อุ้ยทำไมกุ้งสีนี้อ่ะ
เขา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 ได้นะ
เออ
พ่อมีกุ้งสีส้มด้วย
กุ้งสีส้มกุ้งสี
บ้ามันมันดูเสือดูตาด้วย
เอ
สีดำก็มี
อ
ดูดิ
สีดำก็มี
ก็เชิญได้ด้วยจ้ะ
สีน้ำเงินก็มี โอ้โห
มันหายออก
ฮะ
มัน บ้าไปกี่อีก
ฮะ
นะครับดูนี่
ครับ อ่าฮะอันนี้อะไรปลา
แม่พ่อมองไม่ใกล้ตานะ
เออไม่ใช่ปลาเหรอตัวอะไรอ่ะ
เนี่ย
โอ้ ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาปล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 านะฮะกติกาตักปลาสวยงาม
ช่างบอกขอไปตั้งห้าม
โอเคครับอ่ะเดินทางกันต่ออุ้ยนี่ไงกุ้ง
รู้จักกัน
นี่ไง เออ
เอาลูกเก็บมือวันนี้
ไปจับมา เป็นไงล่ะกุ้งโอเคไหม นะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยนะน้องปลื้มเห็นกุ้งเลยกุ้งสีอะไรบ้างเนี่ย สีเหลือง
มา
สีส้มเฮ้ยนี่มันกัดหนีบมือนะ หนีบมือ
มาสีแดงด้วย
อ่ามา
มาแอบทางนี้
ให้เดินละ โอเคครับเดินกันต่อฮะ
ว้าว
ไม่เอา เต็มบ้าน อ๋อ นึกว่าเล่นเอง เต็มบ้านเต็มช่องไปหมดแล้ว
ซื้อให้มันแพงกระตายตัวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย อืม
ค่ะเคสติดฟิล์มรุ่นไหนถามได้นะคะติดฟิล์มห้าสิบบาทห้าสิบ
โทรศัพท์มีฟิล์มไหม
มี
บาทเลยค่ะ
แปดสิบบาท ด้านร้อยเก้าสิบ ไวเวทร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ลูกค้าเลือกแบบได้เลย